สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาทรงกำคอราคา 1,700 บาทนะครับ 1,700 ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะครับ 1,700 บาทจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ ได้ไปทั้งชุดพร้อมยิงนะครับในชุด 1,700 บาทก็จะเป็นปีกสแตนเลสนะครับลูกดอก1ลูกนะครับยาง1ชุดแบบนี้นะครับท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์อีก1ชุดแบบนี้นะครับ ตามที่เห็นนี่เลยนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ก็จะมีให้อย่างละ1แบบนี้นะครับพร้อมยิงนะครับ ปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับไกกล่องสแตนเลส Easy Lock นะครับมีระบบช่วยล็อกนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ จะมีระบบช่วยล็อกตรงนี้นะครับ นี่ครับ ระบบ safe นะครับมีสปริงภายในนะครับเป็น safe นกนะครับ ราคา 1,700 บาทนะครับ เป็นราง K1 นะครับ ราง K1 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปลายรางนะครับจะมีรูตรงนี้นะครับเพื่อให้เชือก PE เข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับลูกดอกจะวิ่งล่องข้างบนนะครับทำให้ไม่เกิดอันตรายนะครับเวลายิงเชือกมันจะออกมาข้างหน้าหมดนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ ไม่ทำให้ลูกดอกขาดทิ้งแล้วก็ ไม่ทำให้ลูกดอกดีดกลับนะครับตัวนี้ ราง K1 เนี่ยปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับ เป็นงานกำคอ นะครับไม้ป่าทำสีดำนะครับ สีมันจะอยู่ชั้นในนะครับมันไม่ได้อยู่ชั้นนอกนะครับไม่ได้ลอกง่ายๆนะครับ สีมันจะอยู่ชั้นแรกเลยนะครับแล้วก็จะมีการเคลือบทับอีกหลายชั้นนะครับ ระบบไกกล่อง Easy Lock นะครับเดี๋ยวให้ดูทรงปืนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทรงปืนนะครับ ทรงปืนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ 1,700 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับไปดูการทดสอบความแม่นยำกันครับ สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาทดสอบปืนดำนะครับตัวงานไม้ป่านะครับราคา 1,700 บาทนะครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ 1,700 บาทนะครับได้ไปครบชุดแบบนี้พร้อมยิงนะครับประกบคู่กับชุดราง K1 นะครับ ชุดราง K1 ก็จะมีรูนะครับสาย PE จะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับลูกดอกก็จะวิ่งล่องข้างบนปกตินะครับ เป็นงานทำสีดำนะครับ มาทดสอบความแม่นยำนะครับต่อเป็นขวดโออิชินะครับเดี๋ยวผมจะเล็งใส่ตรงเลขหนึ่งเนี่ยนะครับตรงนี้ตรงวงตรงนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูการยิงท่านอนเหมือนยิงปลานะครับ สัก10 เมตรนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับประมาณ11 9นะครับ มาดูครับ นอนขวดไว้เหมือนยิงปลาเลยนะครับ นี่ครับ รูเข้านะครับ ตรงนี้นะครับ ไหนล่ะ ขวดหันระยะทางนี้เนี่ยครับ เข้าตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นปลาก็ไม่รอดนะครับ ยังไงก็ไม่รอดครับ ถือว่าแม่นยำใช้ได้นะครับ ตัวราง K1 นะครับ ตัวนี้ 1,700 บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดสีดำนะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับ เงาๆครับ ฝากกันไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ ผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาทดสอบปืนดำนะครับ ตัวงานไม้ป่านะครับ ราคา 1,700 บาทนะครับ จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ 1,700 บาทนะครับ ได้ไปครบชุดแบบนี้พร้อมยิงนะครับ ประกบคู่กับชุดราง K1 นะครับ ชุดราง K1 ก็จะมีรูนะครับ สาย PE จะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ ลูกดอกก็จะวิ่งล่องข้างบนปกตินะครับ เป็นงานทำสีดำนะครับ มาทดสอบความแม่นยำนะครับ ก็เป็นขวดโออิชินะครับ เดี๋ยวผมจะเล็งใส่ตรงเลขหนึ่งเนี่ยนะครับ ตรงนี้ตรงวงตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูการยิงท่านอนเหมือนยิงปลานะครับ สัก 10 เมตรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ ประมาณ 11 9นะครับ มาดูครับ นอนขวดไว้เหมือนยิงปลาเลยนะครับ นี่ครับ รูเข้านะครับ ตรงนี้นะครับ ไหนล่ะ ขวดหันระยะทางนี้เนี่ยครับ เข้าตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นปลาก็ไม่รอดนะครับ ยังไงก็ไม่รอดครับ ถือว่าแม่นยำใช้ได้นะครับ ตัวราง K1 นะครับ ตัวนี้ 1,700 บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดสีดำนะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับ เงาๆครับ ฝากกันไว้ด้วยครับ
ในรางทั่วไปที่เชือกวิ่งอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ หลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับ ปัญหาเวลายิงออกไปแล้วลูกดอกขาดทิ้งนะครับ ทั้งๆที่เราเช็คดูแล้วว่าพันท่อดีนะครับ สายไม่ติดไม่ขัดนะครับ เชือกไม่มีที่ติดนะครับ เวลายิงออกไปลูกดอกก็ยังขาดทิ้งอยู่ดีนะครับ ปัญหาก็คือนะครับ เวลาเรายิงออกมานะครับ ลูกดอกถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับ มันจะมีตำแหน่งที่เชือกมันหย่อนนะครับ แล้วเชือกที่หย่อนเนี่ยครับ มันอาจจะเข้าไปพันกับยางนะครับ ไปพันไปม้วนเข้าเราไม่รู้นะครับ ว่ามันจะพันท่าไหนนี่ผมพันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แรงสะท้านแรงดีดของยางมันจะทำให้เชือกกระเด็นขึ้นมาพันนะครับ แล้วลูกดอกก็จะวิ่งออกมานะครับพอวิ่งมาพ้นปลายรางนะครับ มันก็จะกระชากยางตามออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดึงยางตามออกมานะครับ แล้วก็ยางก็อาจจะกระชากลูกดอกกลับไปได้นะครับ ถ้าเชือกไม่ขาดทิ้งนะครับนะครับ ถ้าเชือกมันเล็กนะครับ มันก็อาจจะขาดทิ้งนะครับ ในกรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นตลอดนะครับ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่มันลูกดอกขาดทิ้งอยู่บ่อยๆนะครับ หลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับ ส่วนรางตัวนี้นะครับ มันจะมีรูรับเชือกด้านล่างนะครับ ลูกดอกจะวิ่งอยู่ข้างบนนะครับ เชือกเข้าไปอยู่ในรูใต้ลูกดอกนะครับ ตรงนี้นะครับ เราขุดรูไว้นะครับร่องข้างบนจะเป็นร่องลูกดอกนะครับ แล้วก็เชือกมันจะวิ่งมาตามร่องนะครับ นี่ครับ เชือกมันก็จะอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เวลาที่เรายิงออกไปนะครับ เชือกมันก็จะค่อยๆคลายตัวออกไปตามนะครับ มันจะวิ่งอยู่ในร่องตลอดนะครับ เชือกมันจะออกไปทางปลายนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ จึงทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ลูกดอกไม่ดีดกลับมาแน่นอน 100% ครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ